สวัสดีค่ะ วันนี้ทางบริษัท Accusoft ขอนำเสนอการลงเวลาฟีเจอร์ใหม่ของโปรแกรม Payroll 1.0 Enterprise หรือโปรแกรมเงินเดือนกันค่ะ ให้คลิกที่ไอคอนโปรแกรม เข้ามาแล้วจะเจอหน้าล็อกอิน ให้คลิกตกลงเพื่อเข้าโปรแกรมได้เลยค่ะ เข้ามาแล้วนะคะ ให้เลือกหัวข้อเวลาทำงาน บันทึกเวลาทำงาน และหน้าจอบันทึกเวลาค่ะ ซึ่งในฟีเจอร์ของรุ่นนี้นะคะ จะเป็นการลงเวลาแบบสแกนลายนิ้วมือ โดยพนักงานไม่ต้องตอกบัตร ก่อนที่จะใช้งานในฟีเจอร์นี้ได้นะคะ ต้องเข้ามาตั้งค่าที่ข้อมูลพนักงานค่ะ โดยให้ไปที่ข้อมูลหลัก ข้อมูลพนักงาน และเลือกเข้าไปที่ข้อมูลส่วนตัว เพื่อทำการบันทึกเก็บประวัติลายนิ้วมือ โดยจะบันทึกทั้งหมด 3 ครั้ง เรียบร้อยแล้วให้กดบันทึกได้เลยค่ะ ในฟีเจอร์ที่ 2 นี้นะคะ จะเป็นการแจ้งเตือนผ่านไลน์เพื่อแจ้งเตือนเวลาเข้าออกของพนักงานค่ะ เราสามารถเปิดการใช้งานของฟีเจอร์นี้ได้นะคะ โดยเข้ามาที่หัวข้อเครื่องมือ ตั้งค่าระบบข้อมูลบริษัท และให้ติ๊กเลือกใช้เครื่องสแกนลายนิ้วมือค่ะ เรียบร้อยแล้วให้กดบันทึกนะคะ เพียงเท่านี้ก็สามารถเริ่มการใช้งานกันได้เลยค่ะ หลังจบคลิปวิดีโอนี้นะคะ ขอฝากติดตามเพจ Facebook หรือ LINE แอดเพื่อที่จะไม่พลาดข่าวสารดีๆ ขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ